สายครูมานะ แล้วฉันก็พูดภาษาสวีเดนเก่งมากไม่ได้นะคะ คือวันเรียนมาวันมีประสบการณ์ทางด้านการตลาด วันอยู่ห่างจากสวีสต็อกโฮล์มประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร นอร์เวย์ประมาณ
อยู่
หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันก็คล้ายๆเมืองทำงานโรงแรมเป็นงานที่หนักมากๆเลยค่ะ
ไทย
แล้วทำไมถึงงานไม่ได้แล้วเงินสะสมของเราน้อย
ชอบ
เราก็จะได้เพียง สวัสดิการการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานปกวันเดินทางไปสต็อกโฮล์มแบบไปเช้าเย็นกลับไม่ได้แน่ๆนะคะ
ปกติ
ถ้านั่งรถทัวร์จากตรงนี้หยุดวันก็อยากแบบ
วันหยุด
นั่งชิลๆเบาๆ สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่เพจและ Facebook และ YouTube มาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดค่ะ วันหยุดมันก็อยากแบบ นั่งชิลๆเบาๆ <laughs> วันนี้ลมแรงมาก ไม่แน่ใจเลยนะคะว่าจะได้ยินเสียงลมไหมยังไงถ้ามันแทรกเข้าไปยังไงก็ถือว่าเป็นธรรมชาติเนาะทุกคน วันสาวบุรีรัมย์ในวัย สี่สิบเจ็ด ปีนะคะทุกคน โอ๊ย อีก สองสาม ปีก็จะอายุ ห้าสิบ อยู่แล้วเนาะผ่านมาเร็วมากเลยค่ะ ก็เรียกว่า เดินทางมาถึงปลายทางของชีวิตแล้วแหละ วันแต่งงานกับสามีนะคะ ตอนที่วันอายุ สามสิบห้า ปี ถ้าอยู่ที่เมืองไทยนะเราก็เรียกว่าสาวแก่แล้วแหละ เป็นรถไฟขบวนสุดท้ายแล้วแหละนะคะ และมันก็เป็นการแต่งงาน ครั้งเดียวในชีวิตของวัน แล้วก็เป็นการใช้ชีวิตคู่แบบสามีภรรยาครั้งแรกในชีวิตของวัน วันไม่มีลูกติด ไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยอยู่กินกับผู้ชายแบบเป็นสามีภรรยากันมาก่อนนะคะ โอ้โห คุยไปด้วย ฟังเสียงลมไปด้วยเนาะ ยังไงเนี่ยวันนี้ นะคะ แล้วก็ พอวันได้มาใช้ชีวิตที่สวีเดนนะคะ คือแต่งงานกับสามี สามีวันเป็นคนสวีเดนที่ทำงานอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ การถือวีซ่าสำหรับการมาทำงานได้ก็คือวีซ่า พี ยู ที ของ สวีเดนหรือที่เรียกว่าวีซ่าอยู่อาศัยถาวรนะคะ วันก็ถือวีซ่าอยู่อาศัยถาวรตามสามีไป ตามสามีคนสวีเดนไปอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์วันก็ได้เริ่มทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ค่ะ การทำงานของยุโรปมันหมายถึงการวางอนาคตของตัวเองเมื่อเกษียณอายุหรือหรือเมื่อเราแก่ตัว หรือถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ เราจะทำมาหากินเพื่อตัวเองตอนแก่ นี่คือนโยบายของฝรั่ง นี่คือการปลูกฝัง การเติบโต การเลี้ยงดูของฝรั่งที่เขาแก่ ที่เขาโต แล้วก็เกิดใน ในยุโรปทุกประเทศจะคิดเหมือนกัน แล้วก็จะมีรูปแบบการใช้ชีวิตเหมือนกันค่ะ คือทุกคนเมื่อโตมาอายุ สิบแปด ปี ทุกคนจะต้องรู้จักรับผิดชอบชีวิตตัวเอง เริ่มหางานทำ เริ่มมีรายรับรายจ่ายที่บริหารด้วยตัวเอง คือเขาปลูกฝังกันมาแบบนั้น และจะต้องคิดทำงานเพื่อตัวเองเมื่อเกษียณอายุ สวีเดนและนอร์เวย์จะเกษียณอายุในอายุ หกสิบเจ็ด ปี แต่ว่าเราก็ขอทำเรื่องเกษียณอายุก่อนล่วงหน้าได้นะคะ ซึ่งวันไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ แต่สามีวันคือตอนนี้อายุ หกสิบสี่ ปี แกทำเรื่องขอเกษียณอายุล่วงหน้า ก็คือขอรับเงินเกษียณอายุนั่นเองค่ะทุกคน แกก็ได้รับเงินเกษียณอายุแล้วนะคะ แต่ก็คงยังทำงานอยู่ ส่วนฝรั่งทั่วๆไป หรือคนยุโรปทั่วๆไป หรือคนไทยที่มาแต่งงาน และมาใช้ชีวิตในยุโรป เราก็จะคิดเพื่อตัวเองค่ะว่าเราจะทำงานเพื่อตัวเองตอนแก่ เราจะไม่แบมือแบมือขอเงินใคร และเราจะไม่ต้องขอให้ใครช่วยเหลือเรา เราไม่ต้องคิดว่าลูกโตแล้วลูกจะเลี้ยงเรา อันนี้ไม่ใช่วัฒนธรรมของฝรั่ง ฝรั่งเขาจะคิดว่าฉันจะทำงานวันนี้เพื่อตัวเองตอนแก่นะคะ มันจะมีใบสรุปเงินที่เราจะได้หลังจากที่เราเกษียณอายุมาให้เราอยู่อย่างสม่ำเสมอทุกปี ทุกครั้งที่เราทำงานสมมุตินะคะ อันนี้เป็นเหตุการณ์สมมุตินะ ว่าวันได้รับการแจ้งมาทุกปีค่ะว่าปีนี้ถ้าวันเกษียณอายุ ถ้าวันทำงานจนถึงอายุ สี่สิบเจ็ด ในตอนนี้ และวันเกษียณอายุในวัย หกสิบเจ็ด ถ้าทำงานจนถึงวันนี้อายุ สี่สิบเจ็ด แล้วไม่ได้ทำงานอีกเลย จนกระทั่งอายุ หกสิบเจ็ด วันจะได้รับเงินก้อนหนึ่ง แล้วเราก็จะคิดเองค่ะว่ามันพอหรือเปล่าเมื่อเราแก่ไป ค่าใช้จ่ายตอนแก่ของฝรั่งนะคะ ก็คือค่าบ้านพักคนชราที่เราต้องคิดเลยอันดับหนึ่งเลย คนแก่ทุกคนในยุโรปเขาจะฝากชีวิตไว้กับบ้านพักคนชรา น้อยมากที่จะฝากชีวิตไว้กับสามีหรือภรรยาเมื่อเราแก่นะคะเอ่ออย่างวันขอพูดถึงสวีเดน ถ้าเราอยู่กับสามีหรือภรรยาเราจนกระทั่งเราแก่แบบแล้วเราป่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะคะ เขาจะมีหน่วยงานที่มาดูแลเรา ตั้งแต่เราเกษียณอายุในวัย หกสิบเจ็ด ปี จะมีหน่วยงานที่เขาคล้ายๆกับประกันสังคม ประกันสุขภาพค่ะ คล้ายๆกับหน่วยงานประกันสุขภาพ ที่เขาจะมาดูแลเรื่องสวัสดิการสุขภาพของเราเจ็บป่วยไหม เป็นโรคอะไรหรือเปล่า ต้องการหมอและพยาบาลมาดูแลเราที่บ้านไหม เขาจะส่งเจ้าหน้าที่และหมอและพยาบาลมาดูแลเรา ซึ่งสวัสดิการตรงนี้มันมาจากเงินภาษีที่เราทำงาน แล้วก็เราจ่ายไปค่ะ แล้วใครที่ทำงานมีเงินเก็บหรือมีเงินสะสมเยอะ คุณก็จะได้พยาบาลเกรดดีนะคะ หมอเกรดดี ถ้าคุณแบบรายได้น้อยขี้เกียจหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินที่ทำให้เราทำงานไม่ได้ แล้วเงินสะสมของเราน้อย เราก็จะได้เพียง สวัสดิการการดูแลสุขภาพขั้นพื้นฐานปกติที่ทุกคนจะได้รับนะคะ แต่ถ้าเรา เอ่อมีเงินสะสมมาก เราสามารถเลือก บ้านพักคนชรา สมมุติว่าเราแก่ เราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้ว เราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะอยู่แบบไหน วันขอพูดว่ามันมีเกรด เกรด A เกรด B เกรด C นะคะ เกรด A ก็คือดีหน่อย อยู่เป็นส่วนตัวนะคะ มีสนาม มี มีสวนหย่อม มีสวนดอกไม้ให้เราพักผ่อนหย่อนใจ เกรด B ก็ดีขึ้นมานิด อ่า ดีขึ้น ดีน้อยลงมาหน่อย เกรด C ก็ไม่มีอะไรเลย อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม อยู่เหมือนแบบโรงพยาบาลอะไรแบบเนี้ย มันขึ้นอยู่กับรายได้ที่เราทำแล้วก็สะสมเอาไว้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลายๆคนนะคะ พอรู้ว่าวันบ้านวันอยู่สวีเดน ทำไมต้องเดินทางไปทำงานที่นอร์เวย์ สามร้อยกิโลเมตรนะคะทุกคน ตรง ตรงหน้าบ้านวันเนี่ย วันอยู่เป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ตรงหน้าอพาร์ตเมนต์วันเนี่ย เขาจะมีการปักป้ายไว้ค่ะว่า อ่า กิโลเมตรที่หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึงออสโลเมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์ที่วันไปทำงานนะคะ หลักกิโลอยู่ตรงนี้เลย มันไม่มีหลักกิโลเหมือนเมืองไทยนะคะ มันมีป้ายบอกค่ะว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ อยู่หน้าอพาร์ตเมนต์วันเลยค่ะ เพราะว่าบ้านวันอยู่ติดถนนใหญ่ที่วิ่งระหว่างสต็อกโฮล์มเมืองหลวงประเทศสวีเดน ไปถึงออสโลเมืองหลวงประเทศนอร์เวย์ วันอยู่ห่างจากสวี สต็อกโฮล์มประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร อยู่ห่างจากออสโลนอร์เวย์ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร มันก็คล้ายๆเมืองไทยค่ะทุกคนที่สวีเดนนอร์เวย์ คืองานมันจะไปกระจุก อยู่ที่เมืองหลวง นั่นก็คือกระจุกอยู่ที่สต็อกโฮล์ม วันเดินทางไปสต็อกโฮล์มแบบไปเช้าเย็นกลับไม่ได้แน่ๆนะคะ ถ้านั่งรถทัวร์จากตรงนี้ใช้ระยะเวลา หก ชั่วโมง ไปกลับ สิบสอง ชั่วโมงจบกันนะคะ ไปถึงแล้วนอนแล้วกลับเลยประมาณนี้ แต่ถ้าวันเดินทางเข้าออสโลก็คือมีงานเยอะค่ะทุกคน แล้วก็ ค่าแรงจะแพงกว่าสวีเดน วันเริ่มต้นทำงานที่ประเทศนอร์เวย์ก่อนประมาณสัก สามสี่ ปี แล้วเราก็ย้ายมาอยู่ที่สวีเดน สามีวันก็เลือกก็ถามกันนะคะ สามีวันก็ทำงานที่นอร์เวย์นะ วันก็ทำงานที่นอร์เวย์ เราสองคนก็คุยกันว่าเราจะเอายังไงกับชีวิตดีเมื่อ อ่าหลังจากที่วันแต่งงานแล้วประมาณ ห้า ปี ว่าเราจะย้ายมาอยู่สวีเดนแล้วมาหางานทำในสวีเดนไหม วันเคยทำงานในสวีเดนค่ะทุกคน ด้วยความที่วันไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษานะคะ เรียกว่าเรามีความรู้ความสามารถติดตัวจากเมืองไทยอ่ะ จบปริญญาตรีสาขาการตลาดน่ะ เรามาหางานอะไรได้บ้าง <laughs> อย่าเอาวุธมาด้วยค่ะทุกคน เอาทิ้งไว้เถอะนะคะ ถ้าเราไม่เข้าเรียนในระบบของสวีเดนนะ เราก็เท่ากับนับศูนย์ค่ะ นับเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ คือประสบการณ์เราไม่ได้มีประโยชน์อะไร แล้วงานที่เราทำได้ก็คืองานใช้แรงงานนะคะ งานทำงานตามโรงงานต่างๆ มีโรงงานเยอะมากทุกคน แล้วก็ทำงานตามห้างต่างๆ เป็นพนักงานขาย เป็นพนักงานทำความสะอาด เป็นพนักงานบริการในร้านอาหาร เป็นพนักงานเสิร์ฟ เป็นผู้ช่วยกุ๊ก ทำได้ค่ะทุกคน ทีนี้วันเคยลองมาหลายๆอาชีพ วันชอบงานแม่บ้านโรงแรม ทำไมถึงทำงานแม่บ้านโรงแรม ดูมือวันสิ นิ้วเล็กๆ ส่วนอันนี้นะคะ ถูกเตาอบที่บ้านดาก อันนี้ไม่เกี่ยวกับงานนะ นิ้วเล็กๆค่ะ มือเล็กๆ ทำงานโรงแรมเป็นงานที่หนักมากๆเลยค่ะ แล้วทำไมถึงชอบ และทำไมถึงเลือก วันไม่เคยทำงานโรงแรมมาก่อน ตอนที่วันอยู่เมืองไทยคือ งานของวันวันสามารถเลือกได้ทุกคน วันขอเล่าให้ฟังว่าวันทำอะไรมาบ้าง คือวันเป็นครูการตลาดสอนในวิทยาลัยนะคะ วันเคยทำในทำรายการทำเป็น director รายการทีวีในเคเบิลทีวี ก็คือเป็นคนออกแบบรายการทีวีนะคะ แต่ละตอนแต่ละตอนจะเป็นยังไงเป็นยังไงให้กับสถานเสริมความงามเกี่ยวกับอุปกรณ์สปาและเครื่องสำอางต่างๆ วันก็ทำ เป็น director เป็นคนที่กำหนดผังรายการนะคะ ว่าวันนี้เราจะออกอากาศรายการอะไรทำอะไรบ้างขายอะไรในรายการประมาณนี้นั่นคืองานของวันนะคะ ก็เรียกว่าเป็นงาน หรูๆเป็นงานหรูๆไม่ค่อยใช้แรงงานมากนัก ไม่ค่อยได้ใช้แรงงาน ไม่ค่อยได้ใช้เรียกว่าอะไรไม่ได้เป็นผู้ใช้แรงงานในประเทศไทย แต่พอเรามาอยู่สวีเดนนอร์เวย์ วันเรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงานเต็มเต็มขั้น <laughs> โอ้ย ปล่อยให้ลมพัดไปก่อนนะ เรียกว่าเป็นผู้ใช้แรงงานร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคน ก็เรียกว่ามาขายแรงงานแหละ พอวันได้ลองทำงานขายแรงงานนะทุกคน เราเป็น director รายการทีวี รายการออกอากาศทุกจันทร์พุธศุกร์ วันต้องมานั่งคิดว่าพรุ่งนี้จะทำอะไรจะเชิญใครมาเป็นพรีเซนเตอร์จะมีพิธีกรพิธีกรจะต้องพูดยังไง จะมีแขกรับเชิญในรายการคือใครเราจะไปหาแขกรับเชิญได้ที่ไหน วันแทบไม่ได้นอนนะทุกคนทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยพอวันจบพอวันลาออกจากอาชีพครูวันก็มาทำงานเป็นการตลาดฟรีแลนซ์คือทำทุกอาชีพที่เกี่ยวกับการตลาดขายโฆษณาในหนังสือนิตยสารจัดรายการทีวีนะคะเป็น ทางเคเบิลทีวีนะคะเป็น ช่อง เคเบิลเล็กๆนะคะแล้วก็ ขายโฆษณาขายสินค้าต่างๆนะคะแล้วก็รับทำ ซีทรูตกแต่งร้าน ออกแบบร้านสปา ออกแบบร้านนวดไทยนะคะ ออกแบบแผนการตลาดร้านสปาและร้านนวดไทย ขายอุปกรณ์สปา โอ้ยทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับการตลาดนะคะ ทีนี้วันก็ได้ได้ทำงานหลายอย่าง แต่งานทุกอย่างที่วันทำมันเรียกว่ามันใช้สมองค่ะ มันต้องคิดตลอดเวลา คือถ้าคิดไม่จบก็นอนไม่ได้ บางวันไม่ได้นอน เพราะมันคิดไม่ออกนะคะ มันไม่มีไอเดียอะไรแบบเนี้ย พอวันมาอยู่สวีเดนและนอร์เวย์ ตอนแรกวันก็หวังค่ะว่าตัวเองจะได้ทำงานดีๆ พอแบบมาเจอในสภาพความเป็นจริง และยอมรับสถานการณ์ที่เราอยู่ค่ะทุกคน วันเป็นคนไม่มีหัวโขน วันเป็นคนไม่ไม่ติดยศถาบรรดาศักดิ์ วันเป็นคนที่พร้อมจะเริ่มต้นกับชีวิตตัวเอง ศูนย์เสมอ เมื่อมันล้มเราก็ลุกแค่นั้นเองนะคะ พอวันได้มาอยู่ที่นี่ วันก็เริ่มรู้ว่า เออ เรามีข้อจำกัดเยอะ ภาษาเราก็ไม่ได้ ความอดทนเราก็ไม่ค่อยมีนะคะ ถ้าทะเลาะกับใครหรือใครด่าเราเราก็ด่ากลับนะคะวันความอดทนไม่ค่อยมีวันขอเรียกว่าแบบเนี้ย พอวันไปทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ สบายมากทุกคน แค่เราฝึกให้เราชำนาญในเรื่องของการทำความสะอาดการปูเตียง ซึ่งเหมือนคลิปที่วันเคยทำให้ไปให้ให้ชมไปนะคะ วันก็เริ่มตั้งแต่การทำห้องตั้งแต่ สิบห้า ห้องขึ้นไป บางวันถึง ห้าสิบ ห้อง มันก็จะถูกคำนวณเป็นห้องที่แขกอยู่และห้องที่แขกเช็คเอาท์ออกนะคะ ห้องที่แขกเช็คเอาท์ออก เราต้องเปลี่ยนทุกอย่าง แล้วก็ต้องทำความสะอาดทุกจุดในห้องคนเดียวนะคะ ในเวลา ยี่สิบ นาที ยี่สิบถึงยี่สิบสอง นาที ส่วนห้องที่แขกนอนค้างคืน เราก็แค่มาจัดเตียงให้มันเรียบร้อย ทำเตียงให้มันเรียบร้อย แต่เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะคะ แล้วก็เช็คความสะอาดเก็บขยะทำความสะอาดพื้น เท่านั้น ให้เวลา หก นาที สิบ ห้องต่อหนึ่งชั่วโมง ส่วนห้องที่แขกออกเราต้องเปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเพื่อรอให้แขกคนใหม่เข้ามาเช็คอิน สามห้องต่อหนึ่งชั่วโมง ทำคนเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละวันวันก็จะได้รับงานตั้งแต่ สิบห้า ห้องขึ้นไปจนถึง ห้าสิบ ห้อง ขึ้นอยู่กับว่ามันเป็นห้องอยู่หรือห้องออก เขาจะถูกคำนวณในระยะเวลา เจ็ด ชั่วโมงเต็ม พอเราทำงานเสร็จนะทุกคน เรารู้ว่าเราต้องทำอะไร ในตอนเช้าที่เราไปถึงที่ทำงาน เราจะได้รับใบกระดาษนะคะ ว่าวันนี้เราต้องทำห้องไหนบ้าง ทำกี่ห้อง และต้องเลิกงาน สิบห้าจุดสามศูนย์ ลมมาลมมา โอ้โห เย็นชื่นใจ ช่วงนี้สวีเดนกำลังร้อนด้วยนะคะ พอเรา <laughs> รอให้ลมไปก่อน พอเราได้ใบกระดาษนะคะ ว่าเราได้ทำงานกี่ห้อง แล้วเรารู้อยู่แล้วค่ะ ว่ามันต้องทำอะไรบ้าง เพราะเราจะถูกฝึกจนชำนาญนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาใบกระดาษเนี่ยขึ้นไปทำงานของตัวเองค่ะ หายไปเลยจนกระทั่งถึงเวลาพักกินข้าวเที่ยง แล้วก็ลงมากินข้าวเที่ยง แล้วก็ถึงเวลาพักกินกาแฟ สิบห้า นาที แล้วก็ลงมากินกาแฟ แล้วเราก็จะหายไปเลยทั้งวัน แล้วเราก็จะอยู่คนเดียวค่ะ ออกแบบงานของตัวเอง ทำงานของตัวเอง รับผิดชอบงานของตัวเอง ถึงเวลากลับบ้าน เก็บทุกอย่างเข้าที่ เตรียมทุกอย่างสำหรับวันใหม่ แล้วก็กลับบ้านเลย จบนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะทำอะไรก็ได้ทุกคน พอวันได้มาทำงานแม่บ้านโรงแรมมันรู้สึกว่า เฮ้ย ดีเยี่ยมมากๆเลย หลังจากเลิกงานจบนะคะว่าสมมุติว่าวันเลิกงานสามโมงครึ่ง ตอนนี้หน้าร้อนเวลาถูกปรับไปเป็นสี่โมงครึ่ง วันเลิกงานสี่โมงครึ่งอะตีสักประมาณห้าโมงเย็น ชีวิตวันจะเป็นอิสระจากงานประจำค่ะทุกคน วันก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ที่ตัวเองชอบ ประสบการณ์การทำงานของวันน่ะ ฝรั่งเขาไม่ให้การยอมรับหรอกค่ะ ถ้าเราไม่ไปเรียนปรับพื้นฐานภาษา คือความรู้ความสามารถในเมืองไทยฝรั่งยอมรับไหม ยอมรับ แต่คุณต้องมาเรียนตามระบบของสวีเดนและตามระบบของนอร์เวย์ จนกระทั่งคุณสามารถอ่านออกเขียนได้ พูดโต้ตอบได้สัก แปดสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุตินะ เราสามารถเอาวุฒิการศึกษาของเราเนี่ยมาสมัครงานในตำแหน่งที่เราพอจะทำได้ แต่ไม่ไม่ขนาดแบบวันเป็นอาจารย์สอนการตลาดจะเดินเข้าไปในมหาลัยแล้วฉันมาสมัครงานในตำแหน่งอาจารย์ได้ไหม ฉันจบสายครูมานะ แล้วฉันก็พูดภาษาสวีเดนเก่งมาก ไม่ได้นะคะ อันนั้นคุณต้องไปเรียนในหลักสูตรมหาวิทยาลัยให้จบหลักสูตรของเขา วิชาไหนเปรียบเทียบเกรดได้ก็เทียบ วิชาไหนเทียบไม่ได้ก็ต้องลงเรียนใหม่ เพราะฉะนั้นวันมาด้วยอายุมากแล้ววันรู้สถานการณ์ของตัวเองค่ะ วันก็เลยโอ๊ยไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่อยากไปเรียน แล้วก็อยากมาใช้ชีวิตแบบไม่เร่งรีบ ไม่แข่งขัน ไม่ไม่หวังสูง ไม่ไม่ไม่อยากมีตำแหน่งหน้าที่ใดๆเท่าทั้งนั้นอยากแค่มาทำงาน มีเงินเดือน ดูแลตัวเองได้ ดูแลครอบครัวได้ สามารถกลับเมืองไทยได้ กินอาหารอร่อยๆ อยากซื้ออะไรที่เราพอจะซื้อได้ เราก็มีเงินซื้อ แค่นั้นวันคิดว่าเออมันพอแล้ว มันมันมันเพียงพอแล้ว ส่วนความรู้ความสามารถของวัน วันก็ไม่ทิ้ง วันเอามันมาทำเป็นช่อง YouTube เอามันมาเป็นเพจนะคะ โดยมันต้องใช้ความรู้ความสามารถด้วยค่ะ คือวันเรียนมา วันมีประสบการณ์ทางด้านการตลาด วันจะบอกทุกคนว่าวันเอามันมาทำเป็นช่อง YouTube และเอามันมาทำเป็นเพจที่ทุกคนกำลังรับชมอยู่เนี่ย วันมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกสองทาง ได้รายได้จาก YouTube ได้รายได้จากเพจ ซึ่งวันก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมวันอยู่ตอนนี้นะคะ ทุกการกดไลค์ ทุกการกดแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกการรับชมคลิปของวัน คือรายได้ของมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ ซึ่งรายได้ทั้งเงินเดือน จากการทำงาน จาก YouTube แล้วก็จาก Facebook มันสร้างความภาคภูมิใจให้กับวันค่ะ และมันก็เทียบเท่ากับการที่เราเอาความรู้ความสามารถที่เรามีติดตัวมาแปลค่าเป็นเงิน เมื่อเอาเงินสามก้อนมารวมกันน่ะ โอ้โห คุยแข่งกับลมเลยวันนี้ ก็เรียกว่าเราได้เอาความรู้ความสามารถของตัวเองมาพิสูจน์ผลงานตัวเองค่ะ ไม่อยากพิสูจน์ให้ฝรั่งยอมรับ เขาไม่ยอมรับ เขาเอ่ออะไรนะ เรียกว่าอะไร ไม่ใช่ว่าเขาไม่ยอมรับนะ แต่เราต้องไปเรียนแล้วมันต้องใช้เวลา วันก็เอาความรู้ความสามารถของเรานะ่ะมาใช้ประโยชน์ค่ะในการสร้างช่อง YouTube ในการสร้างเพจใน Facebook มันก็ทำให้ชีวิตวันมีความสุขมากๆ แล้วเราจำเป็นจะต้องไปทำงานเป็นแม่บ้านโรงแรมอยู่ไหมจำเป็นค่ะทุกคนการทำงานมันคือคุณค่าของชีวิตนะคะ และตัววันยึดแบบนั้นค่ะว่าตราบใดก็ตามที่เรายังมีแรงทำงานวันก็อยากทำงานให้ถึงที่สุดและงานนั้นมันคืองานที่มีรายได้ประจำเมื่อมีรายได้ประจำมันก็จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตเมื่อเราแก่ ไม่มีใครมารับประกันเราได้นะคะ ว่าเธอมาอยู่กับฉันแต่งงานกับฉันนะแล้วชีวิตเธอจะสุขสบาย อันนั้นวันขอเรียกว่าฝันลมๆแล้งๆเราไม่รู้ค่ะ ถ้าเราเอาชีวิตเรามาฝากความหวังไว้กับใครสักคนหนึ่งเราไม่รู้ค่ะว่าวันไหนที่มันมันจะไม่เป็นไปตามคำสัญญา แต่ถ้าเราได้ทำด้วยตัวเอง วันมาทำงานด้วยตัวเอง เขาหักภาษีจากเงินเดือนของเราเอง เงินสะสมที่ได้จากเงินภาษีก็เป็นชื่อเราเอง มันมีความมั่นคงในชีวิตทุกคน และที่สำคัญมันเป็นความภาคภูมิใจมากว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆ ลูกอีสานคนหนึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนแบบไม่งอมอง <laughs> ไม่งอมืองอเท้า และก็ไม่ได้หวังเงินฝรั่งสามีของเรา ฉันอยู่ได้ ฉันทำงาน ฉันสามารถเอาเงินเดือนของฉันมาช่วยสามีออกค่าใช้จ่ายต่างๆได้ ฉันภูมิใจ อันนี้คือความคิดและแนวทางการใช้ชีวิตของวันนะคะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังท่ามกลาง โอ้ย ลมแรงมากทุกคน เอ้ย ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันไหนว่างๆ วันก็จะมาเล่าเม้าท์มอยให้ทุกคนฟังอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ